ก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะ วันนี้เราก็มาอยู่ในแบบ Evade กันนะฮะ ก็วันนี้นะฮะ Kaoxd ก็จะมาทำอะไรที่มันมีสาระมากมากกว่าเดิมแล้วนะฮะ ก็กลับมาสาระเหมือนเดิมนะฮะ โอเคนะก็วันนี้ผมจะมาสอนเจ็ดเทคนิคนะฮะสำหรับการฟาร์มตั๋วในอีเวนต์ของแบบ Evade นั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นสิ่งที่คนดูขอมานะฮะ ซึ่งเอ่อ ผมไม่สามารถหาวิธีที่แบบมันตายตัวได้นะ แต่ว่าผมสามารถบอกเทคนิคได้ประมาณนี้นะ เพราะว่า วิธีที่เร็วที่สุดเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นการเล่นปกติแหละคือเร็วสุดแล้วนะ แต่ว่าอันนี้ผมจะมาสอนเทคนิคเพิ่มเข้าไปอีกนะเป็นประมาณนี้ โอเคก็ไปเริ่มกันเลยทั้งหมดเจ็ดเทคนิคในวันนี้นะฮะ ไปเริ่มกันเลยก็เดี๋ยวผมจะตัดเข้าเป็นภาพ footage เกมที่ผมเล่นไว้นะ ซึ่งไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการสอนเลยนะ ก็คือผมเล่นได้ผมเล่นได้ตรงกันข้ามกับที่ผมพูดมากครับก็เออมันเป็นการประกอบฉากเฉยๆนะฮะอย่าไปใส่ใจภาพพื้นหลังนะดูเพลินๆเฉยๆนะ โอเคก็ไปเริ่มกันเลยนะฮะ ก็มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกกันเลยนะฮะ เทคนิคแรกผมจะขอเสนอเกี่ยวกับการเลือกด่านนะฮะ ก็คือตั๋วนะฮะ ยิ่งด่านเป็นด่านที่ยากมากเท่าไหร่ เวลาเราจบเกมเนี่ยมันจะได้ตั๋วใช่ไหม มันก็จะเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะ ก็คือถ้าเกิดยิ่งเป็นด่านระดับยากๆเนี่ย มันก็จะเยอะขึ้นตามระดับด่านของมันนะฮะ ผมแนะนำให้คุณเล่นในด่านที่แบบ normal ขึ้นไปนะฮะ เพราะว่า easy มันค่อนข้างจะได้น้อยนะ ก็แบบว่าเล่น normal หรือไม่ก็ถ้าเกิด hard ก็จะดีเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้ ก็คือแนะนำให้เล่น normal ไม่ก็ hard แต่อย่าไป insane หรือว่าลง easy นะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะได้น้อย แล้วก็ insane ค่อนข้างจะยากนะฮะประมาณนี้ เป็นเทคนิคเกี่ยวกับการเออเอาตั๋วหลังจบเกมอะไรประมาณนี้ ถ้าเกิดยิ่งด่านยากก็จะยิ่งได้เยอะนะฮะ แล้วก็เทคนิคที่สองนะฮะก็คือการพยายามไม่ล้มเลยนะฮะ ก็คือทั้งเกมเนี่ยพยายามที่จะไม่โดนบอทตีเลยนะฮะ ซึ่งการที่ไม่โดนบอทตีล้มเลยเนี่ย มันจะทำให้เราได้ตั๋วตอนจบเกมนะฮะ เยอะกว่าตอนที่เราล้มมากๆเลยนะฮะประมาณนี้ ซึ่งจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะดีสำหรับการฟาร์มตั๋วนะฮะ แล้วการที่ไม่ล้มเลยนะฮะ มันจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถวิ่งเก็บตั๋วได้แบบต่อเนื่องนะฮะ ก็คือถ้าเกิดเราล้มมาเนี่ย เราแทบจะเก็บตั๋วไม่ได้เลย คือมันช้ามากๆนะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ล้มเนี่ย เราก็สามารถวิ่งเก็บตั๋วได้เรื่อยๆประมาณนี้นะ แล้วก็เทคนิคที่สามนะฮะ ก็คือพยายามอยู่ไกลๆจากจุดที่มีคนล้มนะฮะ ซึ่งจุดที่มีคนล้มมันจะมีความหมายว่าบอทอาจอยู่ใกล้ๆตรงนั้นได้นะฮะ ซึ่งถ้าเกิดเราเข้าไปตรงนั้นเนี่ย มันจะมีโอกาสที่เราจะเจอบอทสูงมากๆนะฮะ ซึ่งการที่เราทิ้งระยะห่างไม่ไปใกล้จุดที่คนล้มอยู่เนี่ย มันจะทำให้เราเสี่ยงตายน้อยลงนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ชุบใครเลยทั้งตานะฮะ มันก็ต้องมีโอกาสที่จะชุบบ้างก็คือ เราจะต้องดูด้วยนะฮะว่าแถวนั้นมีบอทหรือเปล่า ถ้าเกิดมันไม่มีจริงๆเนี่ย เราก็เข้าไปชุบได้เลยนะฮะ หรือถ้าเกิดคนมันล้มกันแทบทั้งเซิร์ฟเนี่ย เราควรจะทำอะไรสักอย่างแล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำอะไรเนี่ย บอทมันจะมารุมเราคนเดียวแล้วเราก็จะตายอยู่ดีนะฮะ ถ้าเกิดคนมันล้มมากๆเนี่ย เราก็ควรจะออกไปบ้างนะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดคนเออล้มนิดหน่อยเนี่ย แล้วเขาก็ลงชุบกันได้เนี่ย เราไม่จำเป็นต้องเข้าไปร่วมกับเขาก็ได้นะ ประมาณนี้เรายืนไกลๆอยู่แบบว่าขอบ map เลยก็ได้นะ แล้วก็เทคนิคที่สี่นะฮะ การที่เราจะฟาร์มตั๋วได้เยอะๆเนี่ย เราต้องเข้าใจถึงหลักการการเกิดของตั๋วก่อนนะฮะ ก็คือตั๋วเนี่ยมันจะไม่ได้เกิดสุ่มจริงๆเลยนะฮะ มันจะมีจุดเกิดของมันเองกระจายกันทั่ว map แล้วมันจะสุ่มเกิดไปเรื่อย ซึ่งปัจจัยหลักที่ทำให้มันสุ่มเกิดได้เนี่ย มันจะเกิดไกลๆจากตัวของเราเองนะ ก็คือถ้าเกิดเราไปยืนใกล้ๆเนี่ย มันจะมักจะไปเกิดจุดอื่นที่ไกลๆกว่านะฮะ มันจะเลือกจะเกิดไกลๆเราเสมอนะ ซึ่งเราสามารถใช้ประโยชน์จากระบบนี้ได้นะ ก็คือเราสามารถที่จะจำจุดเกิดของตั๋วคร่าวๆได้นะฮะ แล้วเราก็ไปยืนไกลๆจากจุดเกิดตรงนั้นนะฮะ สักพักหนึ่งก็แบบสักประมาณ สามสิบ วิเนี่ย แล้วเราก็เดินกลับมาดูนะฮะ ซึ่งมันก็มักจะมีตั๋วมาเกิดตรงนั้นเสมอเลยนะฮะ ประมาณนี้ มันเป็นว่าการหลอกเกมมันนะฮะ ว่าเราจะไม่มาแถวนั้นนะ มันก็ทำให้ตั๋วมันเกิดออกมาประมาณนี้เลยนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดจะไปเดินเก็บตั๋วแบบนั้นเนี่ย มันก็ต้องระวังด้วยนะ ต้องระวังว่าบอทมันอยู่แถวๆนั้นหรือเปล่านะ เพราะว่าเดินไปเดินมาบางทีไปจ้าเอกับบอทก็คือแตกเลยนะ ประมาณนี้ มันก็ต้องดูความเสี่ยงอีกทีหนึ่งนะ ถ้าเกิดมันเสี่ยงเกินไปเนี่ย เราก็แค่ อยู่อยู่เฉยๆอ่ะให้มันจบตาแล้วก็ได้ตั๋วมาเองก็ได้นะ ถ้าเกิดด่านนั้นมันเสี่ยงเกินนะ แล้วก็ต่อไปนะฮะ เทคนิคที่ห้าจะเป็นการแบบว่ากล้าได้กล้าเสียอะไรประมาณนี้นะฮะ เป็น เอ่อ การเกือบๆจะแลกชีวิตเลยก็ว่าได้นะ แต่ว่าไม่เชิงแลกหรอก ก็คือเราจะต้องใช้ไอเทมเสริมนะฮะ เทคนิคที่ห้าก็คือการใช้ไอเทมเสริมในการช่วยกันเก็บตั๋วนะ ก็คือแบบว่าสมมุติคุณเห็นตั๋วสีทองเนี่ย ก็คือมันได้เก็บได้เยอะมากเลย มันอยู่ตรงกลางดงบอทเลยเนี่ย ถ้าเกิดเรามีโคล่านะฮะ เราก็สามารถที่จะกินแล้วก็พุ่งเข้าไปเก็บตั๋วมาแล้วก็รีบๆหนีออกมาได้นะฮะ ก็แบบว่าประมาณสองกระป๋องแบบว่ากินหนึ่งกระป๋องไปแล้วแล้วก็โดดลงไป แล้วก็ตอนกำลังวิ่งอยู่ก็กินไปอีกกระป๋องหนึ่งนะเพื่อทำการวิ่งหนีนะ ซึ่งโอกาสตายเลยค่อนข้างจะน้อยถ้าเกิดเรากินโคลาติดต่อกันตอนนั้นนะฮะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างจะเสี่ยง อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้เฉยนะ เทคนิคที่ห้าไม่ต้องทำตามก็ได้นะ มันค่อนข้างจะเสี่ยงมากๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็นตั๋วทองเนี่ย มันก็ค่อนข้างคุ้มจริงๆนะ ก็คือถึงแม้เราจะล้มเนี่ย แต่การเก็บตั๋วทองหนึ่งตัวเนี่ย มันก็แทบจะเท่ากับการที่เราชนะหนึ่งตาเรียบร้อยแล้วนะฮะ ประมาณนี้คือตั๋วมันก็น่าจะ เยอะแล้วก็คุ้มที่จะเสี่ยงพอสมควรเลยนะฮะ ย้ำนะว่าสำหรับตั๋วทองเนี่ยถ้าเกิดเป็นตั๋วส้มเนี่ยหรือว่าเป็นตั๋วแดงเนี่ยคุณไม่ต้องเสี่ยงก็ได้นะแค่ไปเก็บในที่ที่มันปลอดภัยจริงๆก็ได้นะเพราะว่ามันไม่คุ้มหรอกถ้าเกิดเราไปเสี่ยงเก็บตั๋ว ส้มกับสีแดงเนี่ยมันน้อยนะ แล้วก็ต่อไปนะฮะเป็นเทคนิคที่หกเทคนิคที่หกเกี่ยวกับการเลือกเซิร์ฟในการเล่นนะฮะเซิร์ฟในการเล่นค่อนข้างจะมีผลพอสมควรกับการเอาชีวิตรอดของเราเพื่อที่จะเอาตั๋วตอนจบเกมนะฮะประมาณนี้ซึ่ง มันก็มีผลกับการเก็บตั๋วด้วยสำหรับการเลือกเซิร์ฟเวอร์ก็คือ การที่เราเลือกเซิร์ฟเวอร์ที่ ping น้อยๆเนี่ยมันจะช่วยให้เราเก็บตั๋วง่ายขึ้น แล้วก็จะทำให้บอท hitbox เล็กลงนะ เพราะว่าบอทมัน lag น้อยลงอะไรประมาณนี้นะ ซึ่งผมก็แนะนำให้เล่นในเซิร์ฟที่ ping ต่ำกว่า หนึ่งร้อย หรือก็ร้อยต้นๆก็ได้แต่อย่าไปถึง สองร้อย นะ เพราะว่าการที่ ping สองร้อย เนี่ยมันจะทำให้เราเก็บตั๋วยากก็คือปกติเนี่ยเราวิ่งผ่านตั๋วมันก็ถือว่าเก็บแล้วใช่ไหมถ้าเกิด ping สองร้อย ขึ้นเนี่ยบางทีมันก็ไม่เก็บให้นะเราต้องยืนนิ่งๆสักพักหนึ่งตรงตั๋วเนี่ยมันถึงจะเก็บให้ทำให้มันจะเสียเวลามากเลย แล้วก็ มันจะทำให้ hitbox ของบอทเนี่ยไกลขึ้นพอสมควรเพราะว่ามันค่อนข้างจะ lag อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็ต่อไปนะฮะเป็นเทคนิคที่เจ็ดนะฮะซึ่งอันนี้ไม่เชิงเทคนิคแต่ว่ามันก็มีผลมากๆเลยก็คือการขยันนั่นเองนะฮะก็คือถึงแม้วิธีเรามันจะดีแค่ไหนหรือว่ามันจะเก็บได้ทีละตาเยอะแค่ไหนเนี่ยถ้าเกิดคุณไม่ขยันเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะฮะกว่าจะเก็บตั๋วได้ซึ่งมันก็ต้องขยันด้วยคือคุณเห็นว่าผมฟาร์มเร็วๆเนี่ยคือแบบว่าแป๊บเดียวแป๊บเดียวผมก็ทำคลิปรีวิวเสร็จแล้วเนี่ยผมเล่นทั้งวันนะฮะก็คือไอ เดี๋ยวผมจะลงคลิปไอ รีวิว tier ห้านะฮะซึ่งผมฟาร์มตั้งแต่ตอนอัดคลิปเสร็จตอนเช้าเนี่ยผมก็ฟาร์มลากยาวมายันเที่ยงเลยนะฮะกว่าจะได้คลิปนั้นมานะฮะคือต้องค่อนข้างขยันพอสมควรเลยสำหรับการฟาร์มตั๋วอะไรประมาณนี้นะฮะโอเคก็เป็นประมาณนี้แล้วกันสำหรับเจ็ดเทคนิคในการฟาร์มตั๋วในแบบ Evade นะฮะก็หวังว่าเทคนิคมันจะมีประโยชน์นะฮะซึ่งคือผมเป็นคนที่ <laughs> ฟาร์มปกติอ่ะก็คือเล่นปกติมันก็เก็บเก็บไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เป็นประมาณนี้นะซึ่ง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านี้ไหมแต่ว่าที่ผมใช้เนี่ยมันก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะ แล้วก็คุณไม่ต้องรีบแบบผมก็ได้นะเพราะว่าอีเวนต์นี้จะอยู่ถึงประมาณถ้าเกิดเป็น time zone ของเรานะน่าจะประมาณยี่สิบพฤศจิกายนนะฮะหรือไม่ก็ยี่สิบเอ็ดนี่แหละมัน time zone ฝรั่งนะซึ่งเรามีเวลาฟาร์มอีกเกือบเกือบเดือนเลยนะฮะทำให้เราฟาร์มทีละนิดก็ได้นะไม่ต้องรีบก็ได้คือ tier มันไม่หายหรอกมันหายไปทีเดียวตอนยี่สิบพฤศจิกาเลยนะฮะไม่จำเป็นต้องรีบก็ได้ก็ค่อยๆก็ได้นะฮะแต่ว่า ผมเนี่ย <laughs> ผมรีบนะเพราะว่าผมอยากจะทำคลิปไวๆมันก็เลยฟาร์มเร็วอย่างที่เห็นนี่แหละก็เป็นประมาณนี้เลยนะฮะแต่เดี๋ยวพอผมครบเจ็ด tier เนี่ยผมก็เริ่มลด speed ในการฟาร์มแล้วคือ ผมจะต้องฟาร์มเพิ่มอีกนิดนึงแต่ว่าผมจะฟาร์มช้าลงนะเพราะว่าผมไม่ต้องทำคลิปรีวิวอะไรอีกแล้วนะประมาณนี้เป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับเทคนิคทั้งหมดซึ่งผมอัด footage อยู่ดีๆนะฮะผมมีช็อตเด็ดให้ทุกคนดูด้วยเดี๋ยวผมจะตัดเข้ามาในช็อตเด็ดเลยนะฮะซึ่ง <laughs> อันนี้จบแล้วนะอันนี้จบแล้วเจ็ดเทคนิคนะโอเคไปที่ช็อตเด็ดกันเลยนะฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Special Round ฝันร้ายนะฮะ Special Round ที่คุณเห็นอยู่นี่ผมไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรนะแต่มันเป็นการที่เราจะต้องเจอกับแองกี้มัชชี่ไม่ใช่แองกี้นะฮะคือซูเปอร์มัชชี่เนี่ยคือวิมัชชี่เนี่ยคือมัชชี่ร่างสองเนี่ยประมาณ สามสี่ ตัวมาลุมเราใน ในแบบว่าเซิร์ฟเดียวเลยในตาเดียวนะฮะซึ่งเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะหินมากๆเลยนะซึ่งในคลิปผมก็ไม่รู้ผมรอดได้ไงนะเนี่ยคือผมเอ่อยืนบนหลังคานี้นะซึ่งพอมันขึ้นมาเนี่ยมันไวเกินไปนะฮะแล้วมันก็กลิ้งตกหลังคาไปเลยนะคือมันวิ่งตกเลยไปเลยอะทำให้ผมรอดได้ค่อนข้างนานมากๆเลยก็เนี่ยเดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะเนี่ยเดี๋ยวผมจะรอดไปรอดมาเนี่ยแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาคือรอดเกือบจะจบเกมแล้วอีกนิดนึงจะจบเกมแล้วแต่ว่าพลาดไปนะฮะโอเคก็มาดูกันนะซึ่ง ตอนนี้อ่า Evil Munchie มันก็ไล่อยู่ตรงนู้นนะคือไล่อยู่ตรงโซนข้างหลังนู้นนะซึ่งตอนนี้ผมก็จะยังไม่ได้เจอ Angry Munchie นะไม่ใช่ Angry ผมลืมอีกแล้ว Super Munchie มันเป็น Munchie ร่างสองอันนี้ผมก็ปักไฟด้วยนะเพื่อที่จะมองเห็นนะฮะแสงไฟว่า Munchie มันอยู่ตรงไหนบ้างนะฮะเพราะว่าไอ้ไฟฉายจากไอ้ ไอ้ไฟจากไฟแช็กเนี่ยมันไม่พอนะเนี่ยก็เนี่ยพอมันขึ้นมาผมก็วิ่งวนวิ่งวนให้มันสับสนแล้วมันก็กลิ้งตกไปหลังคาไปเลยนะประมาณนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าผมรอดยังไงนะเป็นช็อตที่ผมกัดมาทำไมก็ไม่รู้นะแต่ว่ามันก็เจอก็เลยเอามาลงหน่อยแล้วกันนะฮะ ซึ่งมันก็ไม่รู้ไปไหนนะมันแบบว่ามันวิ่งไปว่อนทั่วเลยคือแบบเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยมาแล้วมาแล้วเนี่ยคือมันจะขึ้นหลังมันจะพยายามขึ้นบันไดมา เนี่ยเนี่ยมันมันสไลด์ตกไปแล้วนะคือมันไวเกินไปที่จะจับตัวผมได้นะ โอเคแล้วจังหวะนี้มันชีก็ขึ้นมาแล้วนะเนี่ยผมวนไปวนมาโอเคผมผมวนได้นิดเดียวแล้วก็ร่วงไปเลยนะคือมันตีไม่โดนประมาณ สามสี่ รอบเลยนะแล้วก็เรียบร้อยฮะโดนเรียบร้อย speed แล้วต่ำนะแล้วก็เนี่ยอีกแป๊บเดียวตาก็จะจบแล้วนะเดี๋ยวไปดูผลสรุปกันนะ เนี่ยสองนาทีสามสิบสามวินะฮะโอเคบ๊ายบาย